มีใครบ้าง 5 พระนาง จับตายกโขยงออกช่อง กลายเป็นประเด็นข่าวอักษรย่อที่ได้รับความสนใจประจำวัน กับกรณีสื่อดังรายงานตกมันบันเทิงออกมาปูดข่าวใหญ่เกี่ยวกับกรณีเหล่านักแสดงระดับท็อปของวิกน้อยสี ที่เตรียมหมดสัญญาและยกโขยงไม่ต่อผันตัวเป็นอิสระ โดยมีคำใบ้ว่า คนแรกเป็นนางเอกสายแบ๊วที่ดังพลุแตกในช่วงวัย 27-28 มีข่าวลือรอบแรกเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วว่าจะไม่ต่อสัญญา ซึ่งนางเอกหลุดให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่ง จนผู้ใหญ่เรียกไปคุย แล้วจับเซ็นสัญญาต่อระยะสั้น ซึ่งนับถึงตอนนี้ก็น่าจะใกล้หมดสัญญาแล้ว นางเอกคนที่สองดีกรีว่าที่สะใภ้เล็กตระกูลดัง แว่วว่าเธอหมดสัญญาไปแล้ว และไม่ได้ต่อสัญญาเป็นนักแสดงอิสระไปเรียบร้อยแล้ว แถมสองนางเอกเพื่อนซี้ปึกที่เคยร่วมแก๊งก็ดูเหมือนจะไม่ต่อสัญญาด้วยเช่นกัน เรียกว่ายกโขยงกันไปเลย ฝั่งพระเอกหนุ่มเป็นคนที่แจ้งเกิดจากละครของผู้จัดดังก่อนมาเล่นซีรีส์ชุดดัง จนชื่อเสียงเปรี้ยงป้าง สาวกรี๊ดกันทั้งประเทศเคยเป็นข่าวดังของพื้นที่สื่อทุกสำนักมาแล้ว เห็นหน้าต้องร้องอ๋อ โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดสนิทแบบอยู่ด้วยทุกช่วงชีวิตยืนยันว่าไม่ต่อสัญญาชัวร์ โดยพระเอกคนนี้กำลังจะมีผลงานกับผู้จัดและผู้กำกับดังที่เคยร่วมงานด้วย ปิดท้ายที่พระเอกอีกคนที่ดีกรีไม่ธรรมดา ดังขนาดงานโฆษณาพรีเซนเตอร์ต่อคิวยาวตลอดปี หันไปทางไหนก็เจอซึ่งหนุ่มคนนี้มีข่าวมาตั้งแต่กลางปีว่าสัญญากำลังจะหมดในปี 2567 ซึ่งก็มีพรายกระซิบบอกว่าคงเหลือแค่สัญญาใจเท่านั้น ซึ่งก็ชวนให้ใจหายเพราะคนนี้ก็อยู่ระดับที่แทบจะเป็นโลโก้ช่องไปแล้ว ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่กระแสข่าวดังกล่าวออกมาก็มีชาวเน็ตออกมาคาดเดารายชื่อดาราวิกน้อยสีที่มีข่าวว่าจะเป็นหนุ่มสาวในข่าวกันใหญ่ โดยมีรายชื่อคนดังระดับตัวท็อปของช่องเช่น แต้วณฐพร มิ้นท์ชลิดา หมากปริญ ณเดชน์ คุกิมิยะ มาริโอ เมาเลอร์ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ชื่อที่ชาวเน็ตเดามาจะใช่คนในข่าวหรือไม่ คงต้องจับตาดูกันต่อไป